สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grace TV ค่ะ วันนี้น้องเกรซจะมาอ่านนิทานเรื่อง ยูมิสาวน้อยใจมหัศจรรย์ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีสาวน้อยคนหนึ่ง ชื่อว่ายูมิ เธอเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่และตั้งใจเรียนมาก หากเธอได้รับมอบหมายงานที่ต้องทำ เธอจะทำออกมาได้อย่างเรียบร้อย และทันเวลาทุกครั้ง เธอเป็นเด็กที่เรียนหนังสือเก่งและมีหน้าตาน่ารัก แต่ว่าจะมีกลุ่มเพื่อนที่ไม่ชอบเธอ และมักจะแกล้งเธอเสมอ ช่วงนั้นตรงกับวันคริสต์มาส ยูมิอยากได้ตุ๊กตามาก เธอเข้านอนด้วยความหวังว่าจะได้ตุ๊กตาที่เธอชอบในวันคริสต์มาสนี้เป็นของขวัญ พอเธอตื่นขึ้นมา เธอก็พบว่ามีกล่องของขวัญอยู่ข้างเตียงของเธอ เธอรีบเปิดดูด้วยความตื่นเต้น แล้วเธอก็เห็นตุ๊กตาที่อยากได้พอดี เธอดีใจมากจึงรีบไปกอดขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของเธอด้วยความดีใจ เธอเอาตุ๊กตาไปโรงเรียนด้วย เพื่อนที่ไม่ชอบเธอเห็นตุ๊กตาของเธอ จึงแกล้งเอาตุ๊กตาของเธอมาโยนไปมาเพื่อแกล้งเธอ แต่ยูมิไม่โวยวายอะไร ไม่ว่าเพื่อนจะทำยังไงกับตุ๊กตา เธอก็เฉยทำเป็นไม่สนใจ จนคุณครูเข้ามาเห็นและลงโทษเพื่อนกลุ่มนี้ เธอจึงได้ตุ๊กตาคืน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หากใจเราสงบก็อย่าหวั่นไหวกับสิ่งที่ยั่วยุ จบแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ